เกี่ยวกับการใช้ยารักษาโรคนะคะ ในหลายครั้งค่ะ เราอาจจะเผลอไปใช้ยาที่มีสารสเตียรอยด์ผสมอยู่ โดยที่ไม่รู้ตัวก็เป็นได้ค่ะ
ครับเขาบอกว่าถ้ามีสารสเตียรอยด์อยู่ในร่างกายมากๆอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับลงสนามข่าวนี้กับคุณปิ่นปินัทถากุลวินันท์ครับ
การจับกุมยาและอาหารเสริมที่ผสมสารสเตียรอยด์จากโรงงานในจังหวัดขอนแก่นทั้ง 25 จุด รวมมูลค่าของกลางกว่า 20 ล้านบาทเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เป็นหลักฐานอย่างดีที่ชี้ให้เห็นว่ามีการลักลอบใส่สารสเตียรอยด์ในหลายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพ
เราก็พบว่ามีคนไข้ที่ได้รับผลกระทบจากสเตียรอยด์ในจำนวนมากที่มาเข้ารับการรักษาถึงขนาดที่จะต้องรับเป็นผู้ป่วยในการรักษาเลยนะคะ
ขณะเดียวกันทีมสนามข่าวยังได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวในวงการสุขภาพ ว่าทุกวันนี้ยังมียาและอาหารเสริมบางชนิดที่ใช้ในหมู่ผู้ออกกำลังกาย แอบลักลอบใส่สารประเภทนี้ขายเกลื่อนทั่วไปตามท้องตลาดหรือในเว็บไซต์ จึงเป็นที่น่าสังเกตว่าที่จริงแล้วสารประเภทสเตียรอยด์มีอันตรายมากน้อยเพียงใด
ตอนนี้มันก็มีผู้ประกอบการที่ไม่หวังดีหลายรายเนี่ย ก็ไปบดไอ้ตัวเม็ดยาเนี่ยให้เป็นผงซะ เสร็จแล้วก็เอาไปผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณบ้าง หรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบ้างที่มันเป็นแบบน้ำ แล้วก็เอาไปขายให้กับผู้บริโภค
สิ่งที่สำคัญคือการได้รับยาสเตียรอยด์โดยไม่รู้ตัว ซึ่งเรามักเจอได้ในยาชุด ยาลูกกลอน ยาสมุนไพร ยาต้ม ยาหม้อ รวมทั้งยาที่มีการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง ว่าเป็นยาครอบจักรวาลรักษาได้ทุกโรค ซึ่งในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้ ซึ่งอาการในเบื้องต้นนะคะ ที่จะสังเกตว่าเรามีการรับประทานยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์เข้าไปค่ะ อันดับแรกค่ะก็จะมีการปวดท้องคล้ายกับคนเป็นโรคกระเพาะจนอาการนะคะ ก็จะลุกลามไปจนถึงขั้นกระเพาะทะลุถ่ายเป็นเลือดที่สำคัญนะคะ ถึงขั้นเสียชีวิตได้ ซึ่งก็มีผู้ที่เสียชีวิตจากการทานยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์มาแล้วด้วยค่ะ
ใช้ไปนานๆมันก็จะกดระบบภูมิต้านทานของร่างกาย ฉะนั้นก็จะเป็นโรคง่าย เจอเชื้อแบคทีเรียหรือว่าไปเจอเชื้อไวรัสอะไร ก็จะเป็นโรคง่าย ในขณะเดียวกันทำให้กระดูกผุ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่บริโภคติดต่อกันนานๆเนี่ย ก็จะเกิดอาการเหมือนกับอ้วนฉุหน้าบวม สันหลังเป็นหนอก
วิธีป้องกันตัวเองง่ายๆ คือควรเลือกซื้อยาจากร้านขายยาที่มีเภสัชกรเป็นผู้แนะนำเท่านั้น หลีกเลี่ยงการสั่งซื้อยาผ่านทางอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะยานำเข้าจากต่างประเทศที่ไม่มีคำรับรองใดๆจากอย.ระวังการเลือกซื้อยาเพียงเพราะได้ดูคำโฆษณาอย่างเดียว โดยไม่ทันตรวจสอบรายละเอียดให้ดีเสียก่อน ปิ่นปินัทถากุลวิรนันท์ทีมสนามข่าว7สี รายงาน
ครับนั่นเป็นเรื่องพิษภัยที่ใช้ยาที่มีสารสเตียรอยด์นะครับมาดูเรื่องของการปราบปรามกันบ้างนะครับเห็นบอกว่าล่าสุดมีอีกแล้วที่จังหวัดขอนแก่นใช่ไหมฮะ
ค่ะซึ่งดิฉันก็ได้ลงพื้นที่ไปร่วมกับปฏิบัติการนี้ด้วยนะคะ สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาและยึดของกลางได้มูลค่ากว่า 20 ล้านบาท ลงสนามข่าวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
เชิญครับ
คือป้าติ๋มเอามาเป็นฝาแดง
ค่ะ
แล้วก็พอถอดออกปุ๊บ
บางครั้งนะบางครั้งถ้าเขารีบนะ
แล้วป้าติ๋มใส่ยาแก้แพ้ลงไป
ค่ะบางครั้งก็ใส่บางครั้งก็ไม่ใส่
แล้วก็ครอบอันนี้แล้วก็เอานี้ซีลเป่าแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นี่เป็นเพียงหนึ่งใน 25 จุดที่ตำรวจปคบร่วมกับอย.บุกเข้าจับกุมและตรวจยึดของกลาง ซึ่งเป็นยาและผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพผสมสารสเตียรอยด์ในจังหวัดขอนแก่นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ในเบื้องต้นเนี่ยตัวยาที่เราสงสัยว่าจะใส่ก็คือสเตียรอยด์นะคะคือยาควบคุมพิเศษที่ต้องจ่ายโดยใบสั่งแพทย์และมีอันตรายมากนะคะเราก็ใช้ชุดทดสอบสเตียรอยด์ทดสอบในขณะนี้ถ้าหากว่ามีสเตียรอยด์อยู่เนี่ยมันจะขึ้น1ขีด ในแบบนี้นะคะซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยทดสอบโดยเบื้องต้นเนี่ยก็คือมีสเตียรอยด์
ตำรวจสืบทราบว่ามีการทำเป็นกระบวนการ โดยส่วนใหญ่แล้ว ผู้ผลิตแต่ละราย จะหาซื้อสมุนไพรถูกกฎหมายจากโรงงานผลิตที่ได้รับอนุญาตถูกต้อง และหาซื้อสารสเตียรอยด์จากร้านขายยาที่ยอมขายให้ เมื่อได้สัดส่วนครบทั้งหมด ก็จะผสมเข้ากันตามสูตรสำเร็จก่อนนำออกขาย แอบอ้างสรรพคุณว่าเป็นยารักษาได้ทุกโรค รถเร่ฉายหนังลักษณะนี้เนี่ยนะคะที่เป็นปลายทางในการนำน้ำสมุนไพรที่คาดว่าผสมสารสเตียรอยด์นั้นไปสู่ในมือของผู้บริโภค โดยรถเร่ลักษณะนี้เนี่ยนะคะก็จะเดินทางไปทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดเพชรบูรณ์หรือว่าในภาคอีสานด้วยกันเอง โดยขายในราคา 100 บาทค่ะ แต่ว่ารับมาเพียงราคา 10 บาทเท่านั้น นอกจากผู้ผลิตรายย่อยปฏิบัติการครั้งนี้ ยังสามารถจับกุมเครือข่ายนายคำเภาซึ่งเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ได้ โดยภรรยาของนายคำเภายอมรับว่าใส่สารสเตียรอยด์ในน้ำสมุนไพรจริง เพราะขายได้รายได้ดี และทำแบบนี้มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า
ก็ทำมานานแล้วนะคะ เพราะว่าที่จริงเราก็ทำมา ก็อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยทำมาแต่พ่อแต่แม่นู้นนะ
ทำมาเยอะแล้วก็ไม่มีตำรวจมาจับสักที
ใช่ ก็ทำมาแต่พ่อแต่แม่พูดตรงๆ
ไม่เป็นไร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 
จริงๆค่ะ ถูกแล้วค่ะ
บอกความจริง
บอกความจริง
ทำมานานแล้ว
แล้วก็ทำกันเยอะด้วยทั้งหมู่บ้านด้วย
แล้วก็ทำกันเยอะด้วย
ทั้งอำเภอด้วย
แต่เขาบอกว่าเจ้า